EOS Energy Enterprises หรือ EOSE นะครับ EOS Energy เนี่ยกำลังทำแบตเตอรี่สังกะสีนะครับ ชื่อ Zenith เขาบอกว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย ยั่งยืนกว่าลิเธียมไอออน คือเขาเน้นตลาดกักเก็บพลังงานนานๆ ที่เรียกว่า L D E S ซึ่งกำลังโตเลย แล้วก็ใช้กลยุทธ์ Made in America อันนี้เข้าทางนโยบายรัฐบาลสหรัฐเลย แต่บอกไว้ก่อนนะ เป็นการลงทุนที่เสี่ยงสูงมาก แต่ถ้าสำเร็จผลตอบแทนก็น่าจะสูงปรี๊ดเหมือนกัน ประเด็นสำคัญสำคัญที่เราควรรู้มีอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกเลยนะ คือเรื่องเทคโนโลยีสังกะสีที่ไม่เหมือนใคร กับกลยุทธ์ผลิตในอเมริกา ตัว Zenith เนี่ยใช้วัสดุหาง่าย ไม่ใช่แร่หายาก ปลอดภัยกว่า ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟไหม้ แถมรีไซเคิลได้หมด การผลิตในอเมริกา ก็ได้ประโยชน์จากกฎหมาย I R A แล้วก็ได้เงินกู้จากกระทรวงพลังงาน มาช่วยโครงการ Project AMAZE ด้วยนะ ตลาดก็ดูสนใจนะ มีคำสั่งซื้อรอส่งมอบตั้ง หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ข้อ สอง แต่เขาก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ เลย ทั้งเรื่องเงินและการดำเนินงาน คือ EOS เนี่ยยังขาดทุนหนักมาก อัตรากำไรขั้นต้นติดลบเยอะ แล้วก็ใช้เงินสดเยอะ ต้องหาเงินทุนจากข้างนอกตลอดเวลา ความเสี่ยงล้มละลายก็มีจริงนะ ทีนี้ความสามารถในการทำกำไรเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการขยายการผลิตแบบอัตโนมัติ หรือ Project AMAZE ให้สำเร็จ เพื่อลดต้นทุนให้ได้ อันนี้แหละคือความเสี่ยงหลักเลย และสุดท้ายครับ โอกาสและความเสี่ยงมันสูงพอๆกันเลย โอกาสก็มาจากตลาด L D E S ที่ใหญ่มาก แล้วก็พวกศูนย์ข้อมูล A I ที่ต้องการพลังงานเยอะ บวกกับนโยบายรัฐบาลที่สนับสนุน แต่ความเสี่ยงก็อย่างที่บอก การเงินเปราะบาง อาจจะต้องระดมทุนเพิ่มอีกทำให้หุ้นเดิมเจือจางลง แล้วการขยายการผลิตให้สำเร็จเนี่ยมันซับซ้อนนะ ก็คือเป็นการลงทุนแบบเก็งกำไรสูงนั่นแหละครับ วัดกันที่การบริหารจัดการเลย สรุปง่ายๆเลยก็คือ EOS Energy เนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจในตลาดกักเก็บพลังงานนะครับ แต่จะรอดแล้วโตได้จริงไหมเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะแก้ปัญหาคอขวดเรื่องการผลิต กับสถานการณ์เงินที่ท้าทายมากๆนี้ได้สำเร็จหรือเปล่า